สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการจับพวงมาลัยนะครับมีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์นะครับถามเข้ามาว่าพี่ตั้มครับผมถนัดจับพวงมาลัยแบบสิบนาฬิกาแล้วก็สองนาฬิกาเนี่ยนะครับ ผมอยากรู้ความแตกต่างระหว่างที่พี่ตั้มสอนนะครับว่าระหว่างจับพวงมาลัยนะครับ ตรงสิบนาฬิกาสองนาฬิกากับจับพวงมาลัยแบบเก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วผมต้องเปลี่ยนไหมนะครับผมต้องเปลี่ยนจับให้ให้ไปเป็นเหมือนพี่ตั้มไหมหรือว่าผมจับแบบเดิมก็ได้หรือว่าแบบเดิมจับไม่ได้เลยหรือว่าอะไรยังไงนะครับพี่ตั้มช่วยทำคลิปอธิบายหน่อยนะครับอ่าอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะนะครับในการจับพวงมาลัยนะครับจับพวงมาลัยจับยังไงนะครับอ่าให้เพื่อนๆนะครับได้รู้ว่าวิธีจับพวงมาลัยจับอย่างแบบไหนดีแบบไหนถูกต้องอ่าแตกต่างกันยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ ครับผมการจับพวงมาลัยนะครับการจับพวงมาลัยแบบเก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาเนี่ยนะครับผมจะแนะนำแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่าเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่จะมาฝึกขับรถนะครับเพิ่งจับรถครั้งแรกนะครับการจับเก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาเนี่ยนะครับจะช่วยทำให้เพื่อนๆนะครับ บังคับรถได้อย่าง แม่นยำนะนะครับได้อย่างแม่นยำแล้วก็การสโตรกการหมุนพวงมาลัยนะครับการตีวงเลี้ยวนะครับ มันจะถนัดมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลาเรา จับพวงมาลัยนะครับเวลาเราสืบนิ้วนะครับเพื่อจะใช้ในการ ใช้ฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตกไฟสูงไฟต่ำนะครับ หรือว่าการ หมุนพวงมาลัยนะครับหมุนพวงมาลัยนะครับเวลาเรายูเทิร์นนะครับเวลาเราเลี้ยวเข้าซอยนะครับและถ้าเราจับแบบเก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับเวลาเราหมุนนะครับเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยนะครับเวลาเราหมุนแล้วเราดึงสลับ ไขว้มือสลับกันอย่างนี้นะครับ มันจะทำได้ง่ายกว่านะครับแล้วพอพอเราหมุนสลับมาปุ๊บนะครับพอเราพอเราคืนพวงมาลัยปุ๊บเราจะกลับมาอยู่ที่เก้านาฬิกาและก็สามนาฬิกาได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ การคืนพวงมาลัยเนี่ยนะครับมันก็จะง่ายกว่านะครับพอง่ายกว่าพอง่ายปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาเราคืนมาปุ๊บเนี่ยมันกลับมาอยู่ position เดิมนะครับที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับมันจะทำให้เพื่อนๆนะครับขับรถได้สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็คุมรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับสำหรับเพื่อนๆเริ่มแรกเลยนะครับก็แนะนำแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆบางคนโอ้พี่ตั้มผมถูกสอนให้มาจับแบบสิบนาฬิกาแล้วก็สองนาฬิกานะครับ ผมฝึกมานี่ก็หลายสิบปีเลยนะนะครับจะให้มาจับเก้านาฬิกากับสามนาฬิกา มันจะเข้าท่าไหมนะครับมันจะมันจะสายเกินไปไหมหรือว่าผมจะจับแบบเดิมดีครับก็อย่างนี้ครับแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับถนัดที่สิบนาฬิกาและก็สองนาฬิกาก็ไม่เป็นปัญหาครับนะครับถ้าเพื่อนๆขับแล้วถนัดนะครับสามารถคุมรถได้อยู่สามารถคุมรถได้สบายใจนะครับไม่มีปัญหาครับทำได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆบอก เออพี่ตั้มแนะนำมามันก็เข้าท่านะอยากเปลี่ยนแนวนะครับอยากเปลี่ยนแนวไปจับแบบเก้านาฬิกาสามนาฬิกา มันจะดีไหมมันจะยังทันไหมนะครับก็อย่างนี้ครับ ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากมาจับที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาเนี่ยนะครับก็เพื่อนๆสามารถฝึกได้นะนะครับแล้วมันไม่ยากเลยนะครับเพราะเพื่อนๆมีพื้นฐานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะมาฝึกเพิ่มตรงช่วงการ หมุนพวงมาลัยนะครับ ตอนเลี้ยวเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆจับที่ สิบนาฬิกาและเก้านาฬิกานะครับ เพื่อนๆอาจจะเวลาหมุนก็เวลาหมุนพวงมาลัยก็อาจจะถนัดแบบนี้นะครับ หรือว่าหมุน ยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ กลับมาจับที่เก้านาฬิกานะครับ แล้วก็สามนาฬิกานะครับ เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ มันจะหมุนง่ายกว่านะครับ แล้วเวลาคืนพวงมาลัยปุ๊บ เวลาเลี้ยวเสร็จปุ๊บนะครับ position ของมือเรานะครับ มันจะกลับมาอยู่ที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาโดยอัตโนมัตินะครับ อ่า นะครับ ก็เป็นวิธีที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองฝึกดูครับ ถ้าจับแบบเก้านาฬิกาสามนาฬิกาได้ ก็โอเคครับนะครับ เพื่อนๆสามารถฝึกได้นะครับ ไม่ยากครับนะครับ ฝึกจริง ๆ ก็ ไม่กี่วันก็ก็น่าจะคล่องแล้วนะครับ เพราะเพื่อนๆมีทักษะแล้วนะครับ แค่เปลี่ยน position ในการถือนะครับ ซึ่ง position ในการถือ อของพวงมาลัยเนี่ยครับ มันก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ จัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟเลี้ยวนะครับ การเปิดที่ปัดน้ำฝนนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ การดึงไฟนะครับ มือที่เราจับนะครับ เวลาเรา คืนพวงมาลัยนะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ คุมรถได้ง่ายกว่านะครับการจับที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับ เพื่อนๆจะบังคับรถได้ง่ายกว่านะครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยนะครับนี่ครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยนะครับ แล้วทีนี้พอเราคืนใช่ไหมครับปุ๊บเนี่ยครับพอคืนมาปุ๊บเห็นไหมครับ พอเราคืนมานะครับ มือขวาจะกลับมาอยู่ที่สามนาฬิกานะครับ มือซ้ายจะกลับมาอยู่ที่เก้านาฬิกานะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆหมุนนะครับ หมุนพวงมาลัยนะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าถ้าจับอยู่ที่ สิบนาฬิกาแล้วก็สองนาฬิกานะครับ เพื่อนๆจะหมุนอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะไม่มีมันจะไม่มี position ในการในการในการจับกลับมาที่เดิมนะครับ เวลาพอเราพอเราหมุนไปปุ๊บนะครับ มันจะสเปะสปะแล้วนะครับนะครับ นะครับ มันจะสเปะมันจะเป็นสเปะสปะนะครับ แล้วทีนี้พอสเปะสปะเนี่ยนะครับ การหมุนมันก็จะมันก็จะไปแล้วนะครับ มันจะมันจะมันจะไม่มีรูปแบบนะครับ มันจะไม่มีรูปแบบทำให้เราจับได้นะครับ มันจะไม่มี pattern นะครับ เป็นให้เราทำได้ก็คือมันก็ แล้วแต่โอกาสแล้วแต่สถานการณ์บางทีหมุนไปก็คือเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มี pattern นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ จับแบบเก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับนะครับนะครับ พอเราหมุนใช่ไหมครับ มันจะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมทันทีโดยอัตโนมัตินะครับนะครับนี่ครับ มันจะมันจะกลับมาตำแหน่งเดิมโดยอัตโนมัติ นะครับนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมครับ นะครับ มันจะกลับมาโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเลี้ยว นะครับ เวลาเลี้ยวขับมาเร็วนะครับ เราหมุนนะครับ นะครับ เราหมุนรถเวลาเราหักหลบรถนะครับนะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ รถมันจะคุมไม่อยู่ เพราะว่า position ในการเหวี่ยงนะครับ มันมันอยู่ส่วนบนนะครับ position ในการเหวี่ยงเนี่ยนะครับ มันอยู่ส่วนบนในการจับนะนะครับ มันอยู่ด้านบนหมดเลยนะครับ นะครับ มันอยู่ตรงส่วนบน เพราะเราเพราะเราจับ สิบนาฬิกาแล้วก็สองนาฬิกาใช่ไหมครับ position การเหวี่ยงนะครับ มันจะ อยู่ด้านบนหมดเลยนะครับ มันจะไม่ balance นะครับ แต่ถ้าเราจับอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี้นะครับนะครับ เก้านาฬิกากับสามนาฬิกานะครับ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยนะครับ เหวี่ยงการเหวี่ยงจากฝั่งขวาสุดไปฝั่งซ้ายสุด หรือการเหวี่ยงจากซ้ายสุดไปขวาสุดนี่นะครับ มันจะมีแรงเหวี่ยงให้เรานะครับ มีแรงเหวี่ยงให้เราได้ ให้เราหมุนหมุนหมุนแขนได้นะครับทำให้เรามั่นคงนะครับ เพราะเรามีแรงเหวี่ยงที่ที่มั่นคงนะครับ เพราะว่าทั้งสองทั้งสองฝั่งมัน balance เท่ากันครับทั้งสองฝั่งมัน balance เท่ากันนะนะครับ คือเราเราเหวี่ยงปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถถ่ายโอนนะครับ ถ่ายโอนน้ำหนักนะครับจากจากฝั่งจากฝั่งนี้นะครับเหวี่ยงมาปุ๊บเนี่ย พอพอดึงมาปุ๊บเนี่ยนะครับ มือเนี่ยสามารถดึงกลับมานะครับ ดึงกลับมาได้เลยนะครับ เวลาดึงนะครับ เวลาดึงกลับมาเนี่ย เวลาเราสมมติว่าเพื่อนๆเลี้ยวนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเลี้ยวนะครับ เพื่อนๆดึงมาปุ๊บนะครับ มือมือมือที่มือที่สอดขึ้นมาเนี่ยครับ ดึงดึงเพื่อดึงกลับมาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่ามีนิ้วโป้งครับ พอพอมีนิ้วโป้งเนี่ยนะครับ มันพอมีนิ้วโป้งเกี่ยวปุ๊บเนี่ยนะครับ นะครับ พอมีนิ้วโป้งเกี่ยวปุ๊บ มันดึงมาได้เลยนะครับ มันดึงกลับมาได้เลยนะครับ พอดึงกลับมาได้เลยเนี่ย มันจะง่ายนะครับ ง่ายในการคุมรถนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านะครับ เพื่อนๆนะครับ จับอย่างนี้นะครับ เลี้ยวมาปุ๊บนะครับ มันไม่มี มันไม่มีมือเกี่ยว มัน มันไม่มีเอ่อที่เกี่ยวนะครับ มันไม่มีที่จับ มันไม่มี มันไม่มีเป้าหมายนะครับ ก็คือ มันไม่มี pattern ไม่มีเป้าหมายในการจับนะครับ พอไม่มีการจับมามือไอ้มือที่เราจับ มันก็จะสเปะสปะไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเลี้ยวนะครับ ก็คือเราหมุนนะครับปุ๊บเนี่ยครับ มันจะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่านะครับนะครับ มันจะง่ายกว่า มันจะเราจะรู้ตำแหน่งนะครับ เอาง่ายๆเพื่อนเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็จะรู้ตำแหน่งว่าต้องเวลาใช้ห่างตาม เวลาเราเลี้ยวอย่างนี้นะครับ เราเลี้ยวนะครับ เราใช้ห่างตามองก็รู้แล้วครับว่าตำแหน่งที่เราหมุนไปเนี่ยนะครับ มันมัน แค่ห่างตาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามือเราที่เราจะเอื้อมไปจับตรงตำแหน่งเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะนะครับ เพื่อนๆบางคนบอกโหพี่ตั้ม ผมจับแบบสิบนาฬิกากับสองนาฬิกามา แล้วจะทำยังไงอะ ผมต้องกลับไปแบบเดิมแบบพี่ตั้มเหรอนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็จับไปได้ครับไม่มีปัญหา จริงๆ ถ้าเพื่อนๆถนัดแบบนี้ก็ก็ก็ได้ครับนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องกลับมาจับแบบเก้านาฬิกาหรือสิบนาฬิกาก็ได้ครับ เพราะว่าก็มันความถนัดคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆ position มันก็ต่างกันไม่เยอะ เพียงแต่ว่าถ้า ถามว่าพี่ตั้มช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ผมก็แนะนำว่าที่ เก้านาฬิกาและก็สามนาฬิกาเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ เวลาเราเอื้อมมือนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ เวลาเอื้อมมือไปที่ไปที่ก้านไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ จับอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องใช้นิ้วก้อยนะครับนะครับ นิ้วก้อยนะนะครับ นิ้วก้อยในการเปิดนะครับเพื่อนๆบอกโอ๊ยพี่ตั้ม ก็พูดเกินไปนะมันใช้นิ้วกลางก็ได้นะครับ ก็ใช่ครับ เวลาเวลาเราใช้นิ้วกลางนะครับมันมือเรานะครับนี่ครับ position การแนวแนวมือเรานะครับ เราต้องหักมือลงอย่างนี้นะครับ หักมือลงเพื่อ การใช้นะครับ มันก็ อาจจะผิดรูปผิดร่างนะครับ ในการใช้มือก็ก็มันก็อาจจะไม่ถนัดนะครับ แต่ถ้าเราจับที่ เก้านาฬิกานะครับ ตรงนี้นะครับ มือเรานะครับ แนวแนวมือของเราที่วิ่งไปนะครับ หาหาพวกก้านนะครับ ก้านใช้งานต่างๆ ฟังก์ชันนี้นะครับ นิ้วกลาง นิ้วกลางของเรานะครับ เป็นส่วนที่ยาวที่สุดของนิ้วนะครับ นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ เป็นส่วนที่ยาวที่สุดนะครับ ดังนั้นเมื่อเรานะครับสืบนิ้วไปครับ เราขับดูใช่ไหมครับ เราขับอยู่แล้วสืบนิ้วไปเนี่ยนะครับ มันจะใช้งานได้ทันทีนะครับ นะครับ มันจะใช้งานได้สะดวกมากขึ้น แต่ถ้าเราจับข้างบนนะครับ เราเอ่อเราเราสืบนิ้วไปนิ้วก้อยก็ไม่ถึงแล้วนะครับ แล้วนิ้วก้อยคนคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยถนัดใช้นิ้วก้อยในการทำงาน เท่าไหร่ สักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้นะครับ นิ้วกลางนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ของนิ้วที่ใช้นะครับ ในการทำงานนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างมนุษย์เรานะครับ จะใช้สามนิ้วนี่หมดนะครับ จะใช้สามนิ้วนี้เป็นหลักนะครับนะครับ ดังนั้นสองนิ้วเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ก็อันนี้นี่ส่วนใหญ่ก็จะใช้สวมแหวนกันนะครับ แล้วยิ่งมีแหวนด้วยนะครับ แหวนเพชรก็ไม่อยากจะ อะไรมากมาย นิ้วก้อยก็เจ้าสาวนะครับแฟนให้แหวนมานะครับ ใส่นิ้วก้อยไว้นะครับ บางทีมันก็ พอนิ้วก้อยมีแหวนแล้วมันก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ นิ้วนะครับ เวลาที่ใช้นะครับ นิ้วก้อยมันสั้นนะครับ เราจับขึ้นมานะครับ นี่ขนาดผมเป็นมือเป็นคนมือใหญ่นะนะครับ นิ้วมือนิ้วก้อยผมยังใช้ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ แล้วยิ่งสาวๆนะครับ มือสั้นๆ มือเล็กๆ ป้อมๆนะครับ พอจับปุ๊บนะครับ จับด้านบนแบบสิบนาฬิกานะครับ มือสืบไปนะครับ นิ้วก้อยไม่ถึงนะนะครับ ก็ใช้นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลางพอพอนิ้วกลาง นิ้วกลางไปปุ๊บนะครับ พอนิ้วกลางไปนะครับ นิ้วกลางสืบไปปุ๊บ เพื่อให้มันถึงก้านนะครับ มือมันก็จะผิดรูปร่างไปแล้วนะครับ ผิดรูปร่างในการทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงที่มัน มีปัญหาอะไรอะไรยังไงนะครับนะครับ พอพอมือมันผิด พอมือผิดด้านใช่ไหมครับ เวลาเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างกระทันหันนะครับ เวลาเลี้ยวหรือว่าเกิดการกระแทกนะครับ เมื่อมือผิดด้านนะครับ มันก็อาจจะเกิดการซ้นกันได้อะไรนะครับ แล้วก็เวลาเราเราดันเราดันพวงมาลัยนะครับ ส่วนนี้มันจะดันนะครับ มันจะเป็นตัวดันมือนะครับ แต่เป็นตัวดันพวงมาลัยนะครับทำให้เกิด ความเสียหายกับข้อมือได้นะครับ ถ้าเกิดเอ็นพลิกกล้ามเนื้อฉีกอะไรเงี้ยในการที่เราเกิดอุบัติเหตุนะครับโดนถูกชนจากด้านหลังหรือว่าขับรถชนอะไรเงี้ยนะครับ มันก็มีปัญหาแต่ถ้าเราจับที่สามที่ที่เก้านาฬิกาและสามนาฬิกานะครับ มือเรานะครับมันเต็มฝ่ามือนะครับนะครับ มันเต็มฝ่ามือได้เลยนะครับ มือที่เราดันนะครับ มือที่เราดันนะครับ สมมุติว่าในคลิปนะครับ ในคลิปที่ผมสอนเรื่องการหมุนพวงมาลัยด้วยมือเดียวนะครับ เราก็จะใช้ฝ่ามือตรงนี้นะครับ มันเต็มมือกว่าครับ มันมีจุดสัมผัสที่เยอะกว่าตรงส่วนนี้นะครับนะครับเพื่อนๆสังเกตเลยนะครับ ตรงฝั่งที่เป็นเก้านาฬิกาและก็สามนาฬิกานะครับ ตรงฝั่งนี้มันจะมีพื้นที่ในการสัมผัสมากกว่านะครับ ผิวสัมผัสยิ่งเยอะนะครับในแรงเสียดทานก็ยิ่งเยอะนะครับทำให้เรานะครับสามารถลากพวงมาลัยได้นะครับ แต่ถ้าเรา พื้นที่สัมผัสเป็นน้อยนะครับ จุดที่ลากพวงมาลัยมันก็จะน้อยนะครับ ดังนั้นส่วนนี้นะครับผมก็แนะนำในการใช้งานนะครับ มันจะมันจะ <coughs> พวงมาลัยส่วนใหญ่จะถูกวาง position มาให้อยู่ลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเก้านาฬิกากับสามนาฬิกานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับ ตามที่เขาวางไว้นะครับ แล้วก็ จริงๆ position ในการ วางตำแหน่งนะครับ มันก็ต้องอยู่ที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามือที่เราใช้นะครับ การการสืบนิ้วไปนะครับ ที่จะจับฟังใช้ก้านต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ย มันเหมาะสำหรับนิ้วกลางของเราอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านิ้วกลางเป็นส่วนที่ยาวที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ถนัดแล้วก็แข็งแรงที่สุดนะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้ก้านพวกต่างๆนะครับ เราต้องใช้ส่วนที่แข็งแรงที่สุดนะครับ เพราะว่าเราขับรถนะครับ เพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆขับรถเพื่อนๆก็ต้องมองตรงไปนะครับ มองตรงไปปุ๊บนะครับ ไม่ละสายตาจากด้านหน้านะครับ เมื่อเราใช้ฟังก์ชันต่างๆ บนรถ ดังนั้น ฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาใช้ที่เขานำมานะครับเขาก็จะเอื้ออำนวยในการให้กับเพื่อนๆนะครับ เวลาใช้ฟังก์ชันสายตาก็จะไม่ละจากด้านหน้า ก็แค่ position ในการใช้งานก็จะอยู่ใกล้มือใกล้ๆนิ้วนะครับ ดังนั้นตำแหน่ง พวกฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ใกล้พวงมาลัยนะครับ ก็จะอยู่ใกล้นิ้ว คนเรานะครับ ใกล้นิ้วคนขับนะครับ พอตำแหน่งอยู่ใน position ใกล้นิ้วคนขับเนี่ยนะครับ ตำแหน่งไหนดีที่สุด มันก็จะเป็นที่ตำแหน่งที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกา มากที่สุดนะครับ เพราะว่า มันอยู่ใกล้นิ้วนะครับ การใช้งานอยู่ใกล้นิ้วมากที่สุด โดยที่เราจะได้ไม่ต้องละสายตาจากด้านหน้านะครับ ดังนั้น position จับพวงมาลัยเก้านาฬิกาและสามนาฬิกาจึงเหมาะสมที่สุดสำหรับ คนขับนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเริ่มฝึกหัดรถ ผมก็แนะนำให้จับที่เก้านาฬิกาและก็สามนาฬิกาดีที่สุดนะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่แบบยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับ จะย้อนกลับมา จับที่ครูสอนครูที่สอนขับรถให้บอกให้จับที่สิบนาฬิกาแล้วก็สองนาฬิกานะครับ แล้วมาดูคลิปพี่ตั้มงงเลย เอาไงดีนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูเอานะครับ แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมก็ยังยืนยันนะครับ ว่าให้จับที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับ ซึ่งเป็น position ที่เหมาะที่สุดในการ ขับรถนะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกโอ้ยพี่ตั้ม ผมก็ขับรถมาสิบกว่าปีแล้วนะนะครับ จะให้มาจับแบบนี้มันก็ไม่ถนัดแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหา ถ้าเพื่อนๆถนัดจับอย่างนี้นะครับ มันก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาถ้าเพื่อนๆถนัดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำสิ่งที่เราถนัดเราก็คุมรถได้อยู่นะครับ เราปลอดภัยนะครับ ถ้า basic เริ่มต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้อะไรเลยครับ เริ่มต้นมาอยากขับรถเลยนะครับ ก็ position นี้ก็ได้ครับนี่ผมก็แนะนำนะครับเก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับ เพราะว่ามันง่ายต่อการใช้ในการคุมรถนะครับ ง่ายต่อการใช้ฟังก์ชันรถต่างๆนะครับ ง่ายแก่การ การควบคุมรถนะครับ การเลี้ยวนะครับ การเลี้ยวต่างๆนะครับ มันจะมี สิ่งที่ทำให้เรานะครับ คุมรถได้ง่ายกว่านะครับ ดีกว่านะครับ เพราะว่าการการเลี้ยวรถการคุมรถนะครับ บางจังหวะเราต้องใช้มือผลัก มือผลักพวงมาลัยไปด้านหน้านะครับ เพื่อดันเพื่อการเกร็งนะครับ อย่างเช่น การขับรถ ตรงส่วนที่มีน้ำนะครับ ที่มีน้ำขังอยู่บนถนนนะครับ การขับรถบนถนนที่แบบมีรถขรุขระเราวิ่งมาด้วยความเร็วนะครับ ถนนมันถนนมันพังนะครับ ถนนมันพังมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แบบถนนมันแตกอ่าถนนลาดยางมันแตกเป็นขุยๆอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องเกร็งนะครับ แต่ถ้าเราเกร็งอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยมันมันมันเกร็งแล้วมือมือเราจับนิ้วโป้งเราจับอย่างนี้นะครับ นิ้วจ้งนิ้วโป้งเราจับอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ มันไม่มีส่วนที่ที่ให้เราเกี่ยว แต่ถ้าเราเอานิ้วโป้งนะครับ วางไว้ที่เก้านาฬิกานะครับ มันมีที่เกี่ยวนะครับ มีที่จับนะครับ ดังนั้นส่วนที่เกี่ยวนะครับ มันไม่ได้มีแค่ในส่วนนี้นะครับ มันมีส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ พื้นที่การเกี่ยวนะครับ พื้นที่ใช้งานในการสัมผัส มันจะมีส่วนพื้นที่เยอะมากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับ การจับ ที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะอยู่ที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับ ผมพยายามโน้มน้าวเพื่อนๆนะครับ ให้จับแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมันถูกต้อง ถ้าเราเริ่มแบบถูกต้องนะครับ เริ่มแบบที่มัน เขากำหนดมาอยู่แล้วนะครับ ที่ position ที่เขาถูกกำหนดมานะครับ มันจะใช้ง่ายอ่ามันจะ มันจะมันจะทำให้เรานะครับ คุมรถได้ง่ายกว่านะครับอ่านะครับ ผมสรุปให้นะครับก็คือ ถ้าเราจับที่เก้านาฬิกาและสามนาฬิกานะครับ อย่างแรกการคุมรถ มันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็การเลี้ยวนะครับ นะครับ มันจะทำให้เรานะครับกลับมาที่ position เดิมนะครับ นะครับ มันจะกลับทำให้เรากลับมา position เดิมดังนั้นเราจะไม่เสียเวลามามองพวงมาลัยว่าเราจับตรงไหน เราจะไม่เสียเวลามามองว่าเวลาเราเลี้ยว แบบสเปซสปะนะครับ มันจะทำให้เราไม่ได้ concentrate กับด้านหน้านะครับ มันจะทำให้เราไม่ได้ มีสติอยู่กับด้านหน้านะครับ มันจะทำให้เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ดูสิ่งที่อยู่หน้า เราเพราะเรามัวแต่มาสนใจพวงมาลัยว่าเราเราจับโดนไหมนะครับ พวงมาลัยตรงไหมนะครับ มันจะทำให้เรา ต้องมาพะวงกับการจับพวงมาลัย แต่ถ้าเราจับแบบถูกต้องนะครับ เราหมุนพวงมาลัยนะครับ นะครับ เราก็ไม่ต้องไปแคร์แล้วครับว่า มันอยู่ตรงไหน เพราะเรารู้อยู่แล้วครับ มือเราจับอยู่ตรงนี้เราเราเรารู้ได้อยู่แล้วครับนะครับ ดังนั้นถ้าเราจับพวงมาลัยนะครับ ที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ มันก็จะทำให้เรา คุมรถได้ง่ายขึ้น ยิ่งตอนเลี้ยวนะครับ ยิ่งตอนเลี้ยวตอนยูเทิร์นนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆคุมรถได้ง่ายมากกว่านะครับทีนี้พอพอเราคุมรถได้ง่ายกว่านะครับ การใช้ฟังก์ชันต่างๆ ตามพวงมาลัยนะครับ เขาเอื้ออำนวยมาให้เรา ใช้นะครับ นิ้วกลางนะครับ ถ้าเราจะใช้นิ้วกลาง position ที่จะที่จะที่จะใช้นิ้วกลางได้ดีที่สุดก็คือเก้านาฬิกาและก็สามนาฬิกานะครับ จะเป็น position ที่เราจับ ใช้ฟังก์ชันได้ได้สืบนิ้วไปได้ง่ายที่สุดนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆนะครับลองไปปฏิบัติดูนะครับถ้าเพื่อนๆมือใหม่เริ่มมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าเพิ่งเริ่มขับรถแล้วมาดูคลิปนี้นะครับก็ผมก็แนะนำนะครับ เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่แบบถนัดแบบนี้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลนะครับก็เพื่อนๆก็จับแบบเดิมไปนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจับแบบเดิมแล้วโอเคคุมรถได้อยู่ก็ไม่มีปัญหาครับไม่ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้มีอคติผมไม่ได้มี ความคิดที่จะแบบมาลบ มาหักประหารประหารประหารว่าเอ้ยจับแบบนี้ผิด ผิดเลยนะโอ้โหเป็นคนไม่ดีเอาไม่ใช่ครับเอาเอาที่เพื่อนถนัดถนัดครับแต่ถ้าผมแนะนำมือใหม่นะครับผมแนะนำมือใหม่นะนะครับก็ที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับให้เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับ ลองไปดูคลิปอื่นๆตามช่องอื่นๆตามคนขับอื่นๆที่เขาลองรีวิวที่เขา สอนวิธีการขับรถนะครับเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลมานะครับแล้วก็เอามา ประมวลนะครับผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปผมนะครับเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะครับมีสมองนะครับ ประมวลผลได้นะครับนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการจับพวงมาลัยนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็การจับพวงมาลัยทั้งสองแบบนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ โดนฝึกมานะครับถูกฝึกมาให้จับแบบสิบนาฬิกาแล้วก็สองนาฬิกานะครับถ้าเพื่อนๆถนัดแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสามารถจับได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมี ฟังบางบางอย่างที่มันไม่เอื้ออำนวยในการจับนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนกลับมาจับที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาก็ได้ครับก็ ถ้าเพื่อนๆกลับมาฝึกแบบนั้นมันก็จะง่ายนะเพราะเพื่อนเคยจับแบบนั้นมาแล้วพอมาจับแบบนี้อ่า position การนั่งการจับพวงมาลัยนะครับการเอี้ยวตัวการบิดการหมุนพวงมาลัยก็ไม่แตกต่างกันมากครับนะครับเพราะ position มันต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นมือใหม่เลยนะครับเริ่มแรกเลยยังไม่รู้ว่าต้องจับอะไรยังไงครับผมแนะนำเลยครับให้จับที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับจับแบบนี้เลยครับมันจะถนัดกว่าแล้วก็ถูกต้องมากกว่านะครับแล้วก็การสืบนิ้วนะครับการสืบนิ้วการใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับมันจะง่ายกว่านะครับแล้วก็จะถนัดมือมากกว่านะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ